นะข้าวเขาก็ไม่ใส่เยอะนะ เรื่องข้าวเนี่ยไม่ให้ใส่เยอะจะเปลืองก็คือเครื่อง เรื่องเครื่องเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ป้าวันนี้มันเป็นเมนูพิเศษเหรอข้าวคลุกกะปิ
ใช่ ใช่เมนูนี้ ไอ้ไอ้เนี่ยเขาอยากกินในท้องโตเขาอยากกินเขาไปซื้อกินแล้วมันไม่อร่อย เรื่องของเรื่อง เขาก็เลยอยากกิน ไหนชะอมเด็ดดีจังเลยเด็ดก้านมาหมดเลยคนกินกูติดคอแน่ ไหนขอไก่ไก่จะวางนอกเหรอ
ไม่วางนอกใส่เครื่องไปเลย
วางนอกไม่ได้ใส่ไม่ได้วางในใช่ไหม
ใช่
ได้ มีอันนี้นะแล้วก็มีนี่ แล้วก็ มีมะนาว นะ แล้วก็มีพริกสวน แล้วก็มีพริกทอด กุ้งแห้ง
กล่องละเท่าไหร่ป้าติ๋ม
กล่องละ70 บาทค่ะรับรองค่ะมาทานของยายติ๋มนะคะเดี๋ยวคุณจะติดใจไปหาที่ไหนไม่เหมือนหรอกรับรอง ยายติ๋มบอกให้รู้ นั่นเลย พวกเนี้ย ข้าวคลุกกะปิต้องทานเครื่องเยอะๆค่ะถ้าเครื่องเยอะแล้วมันจะอร่อยข้าวอย่าไปใส่เยอะใส่เครื่องที่คุณจะต้องทานนะคะแล้วก็มีไก่หวานนี่ก็เราก็จะใส่ไปให้คุณต่างหาก แต่ตามถ้าจะใส่ไปเลยเนี่ยบางทีแล้วมันก็จะแฉะสักกว่าคุณจะทานนะคะแต่ถ้ายายติ๋มจัดเนี่ยบางทีเราใส่ในนี้เราจะทุ่นเครื่อง แต่ว่ายายติ๋มไม่ได้จัดใส่ไปในนี้เพราะว่าเครื่องมันจะได้เยอะนะคะ ที่ใส่อย่างนี้รับรองค่ะคุณมากินที่นี่แล้วไม่ต้องห่วงให้เก่ายังไงก็มาลองทานดู ยายติ๋มจะเก่ากว่า นะคะ